สวัสดีครับพบกับผมนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้มาอัปเดตสภาพอากาศนะครับที่ศรีสะเกษนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะเจอกับพายุฤดูร้อนนะครับ วันนี้ถึงวันที่สามนะครับที่อีสานนะครับ อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับเมื่อเช้านี้สิบแปดองศานะครับต่ำสุดที่สิบหกองศานะครับตามพยากรณ์อากาศนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ฝนตกแบบชุ่มฉ่ำด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้น่าจะทั้งวันนะครับ ฝนมาตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ครึ้มทั้งวันนะครับวันนี้วันที่สองเมษายนสองห้าหกห้านะครับ
ไอ้ของเก่าของผมว่า ก็เลยบ่อยอย่าง
ครับจะเดินทางไปไหนก็ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนะครับเพราะว่าฝนตกถนนลื่นนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้ ผมถ่ายคลิปเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับสำหรับวันนี้ เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ